สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่ๆสมาชิกในกลุ่มทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยเนาะก็ถือว่ามาทั้งสองรอบนะครับมาทั้งสายเจาะแล้วก็สายรูดนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ลาวสตาร์นี่มา ลาวสตาร์นี่มาสายรูดนะครับ ส่วน VIP นี่มาในตัวเจาะแล้วก็รูดด้วย นะครับนี่เลยอันนี้ของเมื่อวานนี้ ลาวสตาร์ผมให้หนึ่งกับห้ารูดหนึ่งผลที่ออกหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเก้านะครับพี่ของเราหนึ่งสามไม่มีเนาะ นะครับส่วนมากผมจะให้หลักสูงไปไว้เขาออกหลักต่ำนะครับใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่หนึ่งสามนะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกเจ็ดสองศูนย์กับห้าเก้านะครับใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ศูนย์สองสองศูนย์นะครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมท่านใดที่รูดแล้วก็เจาะนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่หน้าช่อง YouTube ผมนะครับไปในช่องชุมชนเนาะก็คือผมลง คิว อาร์ Code ไว้แล้วก็สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักมาหาผมได้นะครับ เพื่อนใหม่นะครับเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับขอให้เด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเด่นนะครับผมลาวสตาร์ผมได้เลขสองแล้วก็เลขแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามตัวสองแปดเจ็ดนะครับผม นี่เลยนะครับอันนี้ลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆเด่น ผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ดนะครับผม สามตัวนะครับเก้าห้าศูนย์ นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับผมท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมเนาะก่อนออกไปนะครับก็น้องแอดขอกำลังแรงใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นให้พี่ๆสมาชิกท่านอื่นนะครับได้เข้ามารับชมด้วยเพราะว่าห้องผมเนาะก็รู้สึกว่าจะโดนปิดกั้นเยอะนะครับผมเนาะก็ฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับกดก่อนออกไปนะครับเนาะกดไลค์หรือว่าถ้ามีเวลาก็รับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ